ติวฟรี ดอทคอม ภูมิใจเสนอ คลิปเฉลยข้อสอบ หากถูกใจคลิปชุดนี้ เข้ามาดูได้ที่ ติวฟรี ดอทคอม สอนโดย พี่โต
ข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดบอกว่า คือเราเขาให้ตารางอัตราส่วนของตรีโกณมิติมานะคะ ให้มุมต่างๆมาเขาก็บอกว่า มุมภายในที่มีขนาดเล็กที่สุดของรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้งสามยาว เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีขนาดใกล้เคียงกับข้อใดมากที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องตรีโกณมิติเลยนะ พอดีว่าไอ้เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยมันคืออัตราส่วนในรูปตรีโกณมิติพอดีนะคะ มาจากพวกพีทาโกรัส เราก็รู้เลยว่า เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อย่างนี้ นะ เราก็ใส่ไปเลย เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อ่ะ สเกลอาจจะไม่ได้ ไม่เป็นไร นะคะ ทีนี้เราสมมติมุมขึ้นมาสักมุมหนึ่งอ่ะ มุมนี้ละกันเป็นเซตา เวลาที่เราสมมติเป็นเซตาขึ้นมาเนี่ย เราหาอะไรจากเซตาได้บ้าง นะ จากเรื่องตรีโกณเนี่ยเราหาได้นี่ไซน์เซตามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ นะ ในสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะคือข้าม ส่วนด้วยฉากใช่ปะ ข้ามของเราในที่นี้คืออะไรคะ ข้ามมุมเซตาคือยี่สิบสี่ ฉากคือยี่สิบห้า นี่คือค่าไซน์เซตา เราไปหามาว่ายี่สิบสี่ส่วนยี่สิบห้าเนี่ยได้เท่าไหร่ นะ ลองตั้งหารดูจะพบว่ายี่สิบสี่ส่วนยี่สิบห้านะคะ ได้ ศูนย์จุดเก้าหก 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 จะเห็นว่ามันเข้ากับข้อไหน ดูดิ ไซน์เซตาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหก อ่ะ อันนี้นะ มุมเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ ไซน์เซตาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหกหนึ่ง ก็คือตรงนี้แหละ ตอนนี้ได้ละว่าเซตาตรงเนี้ย เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ ตรงนี้ เก้าสิบ ใช่ป่ะ เป็นมุมฉาก ที่เหลือตรงนี้เท่าไหร่ล่ะ มุมภายในสามเหลี่ยมต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็ลบด้วย เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ลบด้วย เก้าสิบ ออกไปนะคะ ดูซิว่าออกมาได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย เก้าสิบ เอาสองตัวนี้ลบกันก่อน ก็ได้ เก้าสิบ เก้าสิบ ลบอีก เจ็ดสิบสี่ ก็มีค่าเท่ากับ สิบหก นะคะ มุมเนี้ย ก็เท่ากับ สิบหก เขาดูซิว่ามุมไหนเล็กสุดล่ะ ก็คือมุม สิบหก นั่นแหละ ส่วนข้อ สิบเจ็ด นี้เราก็ตอบข้อสองนะคะ
ติวฟรี ดอทคอม